ชีวิตยุคทันสมัยมันขาดมันหายเธอไม่เต็มสักที เจอใครที่เขาได้ดีก็วิ่งแข่งทันทีอยากจะเป็นเหมือนกัน ร้องหาดินฟ้าให้ช่วยดูเหมือนคนป่วยขอยาแก้ปวดเฉียบพลัน เงินทองมาตั้งกองอวดกันใครมากกว่ากันและกลายเป็นคนดี เย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจนะโยม เย็นเย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจ ของโยมปัญหามากมายปะปนชีวิตมันวุ่นวายสับสนจะยากดีมีจนก็ต้องนิมนต์หลวงตา หลวงตามหาชน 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 หลวงตามหาชน
อะไรอ่ะ นี่พวกชาวบ้านมันพากันเบี้ยวหนี้ฉันอย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับอาแล้วมันบอกด้วยนะครับว่ามันจะไม่ใช้หนี้มันจะไม่ใช้ดอกเบี้ยถ้าไม่ใช่ตามที่กฎหมายกำหนดเท่านั้นนะครับ
เป็นเพราะหลวงตาคนเดียว ที่ทำให้พวกชาวบ้านมันกระด้างกระเดือกกับฉันได้ถึงขนาดนี้
ใช่ครับอาครับและที่สำคัญเลยนะครับมันยังบอกอีกด้วยนะครับว่าอีกสี่เดือนข้างหน้าเนี่ย อาจะหมดวาระเป็นนายกอบตแล้วมันก็เลยไม่กลัวพวกเราเหมือนเมื่อก่อนแล้วครับอาครับ ใช่ครับ
ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาไอ้พวกนี้นี่
ใช่ครับ
คอยดูเลยฉันจะกลับมาเป็นนายกอบตอีกสมัยหนึ่งไม่เชื่อคอยดูไอ้พวกนี้นี่
ใช่ <laughs> แต่อาครับที่สำคัญเลยนะครับตอนนี้ฐานเสียงของพวกเราย้ายข้างไปอยู่ฝั่งหลวงตาทีละคนสองคนจนจะล้นกุฏิอยู่แล้วนะครับไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยครับ
ฉันคิดแผนกำจัดหลวงตาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพวกแกไม่ต้องเป็นห่วงคอยดู
ที่สำคัญครับอาครับ อย่างทัพทีมครับอา เราจะใช้แผนนั่นเลยครับมันรอดไปได้ทุกทีเลยครับดวงมันดีมากเลยครับอาเอาไงดีครับ
เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วง ตามตำราพี่ชัยสงครามได้กล่าวเอาไว้ว่าในเมื่อเรากำจัดศัตรูไม่ได้เราจงเอาศัตรูมามาเป็นพวกเราซะฟัง
ครับ
แผนเนี่ยเราก็ใช้เสน่ห์ความเป็นชายของเราเนี่ยหว่านเสน่ห์นางทับทิมให้นางทับทิมน่ะมาเป็นแฟนเราให้ได้เข้าใจไหม จีบมัน
ตาดีใจนะที่เห็นพวกโยมมีความสุข เห็นไหมล่ะการที่เรายึดมั่นอยู่ในศีลห้าอย่างเคร่งครัดเนี่ยเราก็จะได้รับผลบุญทันตาเห็น <laughs> อย่างที่โยมได้รับกันอยู่ขณะนี้แหละ เออนี่ ต่อไปโยมต้องเป็นตัวอย่างให้ชาวบ้านเขาได้ดูได้เห็นด้วยนะ นะ แล้วก็ช่วยดึงคนที่ยังติดอยู่ในอบายมุขออกมาจากอบายมุขแล้วให้มาเข้าวัดเข้าวากันมากๆถ้าเราทำแบบนั้นได้เราจะได้บุญได้กุศลอย่างมากมายมหาศาลเลยหลวงตาฝากไว้ด้วยหลวงตาฝากไว้ด้วย
คือพวกเราเนี่ยมีเรื่องจะรบกวนหลวงตาขอคำปรึกษาหน่อยครับ
เรื่องอะไรล่ะหมวดเรื่องอะไร
ก็คือว่าอีกไม่กี่เดือนเนี่ยตำแหน่งนายกอบตก็จะหมดวาระครับ ผมก็เลยคิดว่าจะลงรับสมัครเลือกตั้งแข่งกับนายกสมบัติเขา แล้วก็ปรึกษากับหมวดฉัตรกับทัพทีมดูแล้วก็เห็นดีด้วย ครับหลวงตา
กำนันจะเอาอะไรไปแข่งกับเขาล่ะ
เออ
พวกเราจะใช้ธรรมะของหลวงตาไปเป็นนโยบายแข่งกับนายกสมบัตินะคะ
เออ ดีดีดีเลยครับท่านกำนัน
ครับ
ผมว่าผมสนับสนุนนะจริงไหมพวกเรา
เออจริงจ้า
ดีครับขอบคุณมากขอบคุณมากแล้วถ้ามันได้จริงๆเราก็ต้องมาช่วยกันคิดช่วยกันทำเนาะพวกเราอยากจะ
จ้า
อะไรนะที่แกว่าอะไรนะ นี่หลวงตาคิดจะส่งกำนันมาแข่งขันกับฉันเหรอ
ใช่ครับอาครับฉันได้ยินพวกชาวบ้านเขาลือกันแซ่นเลยครับเลยรีบคาบข่าวมาบอกอาครับเนี่ยครับ
ไอ้หน้าอย่างนั้นจะแข่งกัน นี่มันคิดจะ คิดจะท้าพระสมีคนอย่างฉันเหรอ
ครับ เพราะหลวงตาครับหลวงตาเป็นตัวการคนเดียวเลยครับไม่งั้นนะกำนันหวินเนี่ยไม่มีทางทำอะไรเราได้หรอกครับ เราต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมครับอาครับ
ได้ ไม่ต้องห่วงแกใจเย็นๆไว้นะแกใจเย็นๆไว้นะ แกไม่ต้องห่วงนะฉันคิดแผนจัดการหลวงตาเรียบร้อยแล้ว ส่วนแกแกทำหน้าที่ของแกแล้วกัน จีบนางทับทิม ดำเนินการตามแผนเลย
ป้าคะซื้อของเลยค่ะ เล่นอะไรของแกเนี่ย
นี่คือสัญญาสงบศึกระหว่างเราสองคนนะจ๊ะ <laughs> ถึงแม้ว่าเมื่อก่อนเราจะ ทะเลาะกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้าง แต่นับจากนี้ไปเลยนะเราจะเริ่มต้นกันใหม่ ด้วยใจที่มีแต่ความรักเนี่ยเฮ้ยไอ้ยา
ความรักบ้าอะไรของแก ใครจะไปรัก ไปเลยไป
ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้น เพราะเล้งคนนี้เนี่ย รักเธอ
ไอ้บ้า
ถึงร้ายก็รักนะ
รักอะไร แกตาย
โอ้โห
เสน่ห์แรงจริงๆผู้ใหญ่ทับทิม มีหนุ่มเอากุหลาบมาขอความรักด้วย
นี่หมวดถ้าไม่รู้อะไรนะก็อย่าพูดมากเลยดีกว่า
แต่แหมน่าเสียดายจริงๆนะน่าจะมาเร็วกว่านี้สักหน่อยจะได้เห็นหน้าของคนที่ถูกขอความรักเนี่ยว่าจะหน้าบานสักแค่ไหน
บานเหรอ
ผมจะทำอะไรใจเย็นใจเย็น อุ้ยยอมแล้วเดี๋ยวนี้สวยเซ็กซี่เหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ยโอ้โหอวบอึมจริงๆเลย
วันนี้เจอแต่คนกวนประสาทบ้าจริงๆ เล้ง
ฟังผมทางนี้นะครับผู้หญิงที่อยู่ทางนี้คือว่าที่เจ้าสาวของผม
เย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจ ของโยม มหาชนหลวงตามหาชน
หนักนะวันนี้คนใส่เยอะอะ อุทพาน
หลวงตา มีคนจะฆ่าตัวตายอ่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยคนจะฆ่าตัวตายช่วยด้วย
เฮ้ย โยมอย่าฆ่าตัวตายเลยมันเป็นบาปนะโยม
หลวงตาไม่ต้องมายุ่งกับฉัน ฉันอยากตาย
ตายไปนะหายใจไม่ออกอะไม่กลัวเหรอ
คุณเนนไปพูดอะไรยั่วโมโหกันทำไมเนี่ย คุณน้าครับน้ามีอะไรพูดพูดพูดกันได้ปรึกษากันได้นะอย่าฆ่าตัวตายเลยนะน้านะ
ใจเย็นๆแม่คุณแม่โอ้ยให้นึกถึงครอบครัวเราเข้าไว้
ชีวิตฉันไม่เหลืออะไรแล้ว มีผัวผัวก็ทิ้งมีลูกลูกก็ไม่สบาย เงินจะรักษาก็ไม่มีฉันจะอยู่ไปทำไม ฉันตายแล้วดิ
เขาจะโดดแล้วว่ะ
นี่โยมโยม โยมคิดดูดีๆนะถ้าโยมฆ่าตัวตายเนี่ยแล้วลูกโยมจะอยู่ยังไงฮะอย่าทำเลยนะโยมนะเชื่อหลวงตาเถอะ
ฉันจะอยู่ไปทำไมขนาดลูกฉันป่วยฉันยังไม่มีปัญญาช่วยเลย
เอาอย่างนี้ อืม เดี๋ยวหลวงตารับปากว่าจะช่วยโยมเองดีไหม นะ ตกลงไหม
น้าจ๋านะหลวงตาท่านรับปากแล้วอะยังไงท่านก็ช่วยได้อยู่แล้วนะนะไม่ต้องฆ่าตัวตายแล้วนะ
ได้
เดี๋ยวเราไปคุยกันที่วัดแล้วค่อยแก้ปัญหากันอีกทีนึงเอ้าไปกำนันช่วย
เนนไม่ต้องเข้าไปเลย
ใจเย็นใจเย็นแม่คุณแม่คุณเอ้ยเราเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเราช่วยเหลือกันได้ไม่ต้องกลัวหรอก
โดดมาเลย
ตายไปไหน
ยกยกยกขึ้นยกขึ้น
ข้ามไปได้ยังไงเนี่ยสูงก็สูงโอ้ยเอา
ช่วยด้วยไปเลย
มีเด็กด้วยเหรอ
น้าน้าน้าใช่ไหมที่โทรหาฉันอะ
ใช่ใช่ช่วยด้วยมีเด็กติดอยู่ข้างในด้วย
อย่าเพิ่งไปนะพิมพ์มันอันตราย
นายกันคนเอาไว้เดี๋ยวฉันเข้าไปเอง
เออช่วยด้วยช่วยด้วยพิมพ์ฉันเข้าไปเอง
ฉันเอง
โอ้ยว้าว อุ้ยไหนสุดยอดเลย
เออเล้ง ฉันมองแก เธอผิดไปน่ะ
โคชัด
มีเมียทุกวันนี้เว้ย
อะไรเหรอ
ฉันนึกว่าที่จริงแล้วเธอเป็นคนใจสอ ขี้ขลาดเห็นแก่ตัว ขี้แย ขี้
พอพอพอหลายขี้แล้วเอาพอแค่หอมปากหอมคอก็พอ นะจ๊ะ
ขอโทษ
ไม่เป็นไรเออทับทิมจ๋าคือถ้าเกิดฉันมีเรื่องหนึ่งอยากจะบอกทับทิมเธอจะว่าอะไรไหม
อะไรเหรอ
คือถ้า คือคือถ้าพูดไปแล้วอย่าอย่าว่านะจริงๆแล้วฉันคือ
พี่ พูดสักทีเถอะผมไม่ว่างทั้งวันนะ
โอ้ทำไมพูดกับพี่เขาอย่างนั้นล่ะเขาเป็นคนช่วยเราออกมาจากกองไฟนะ
ก็พี่เขาบอกให้ช่วยแป๊บเดียว
โอ้ย เด็กๆมันก็พูดไปเรื่อยเออเออมันก็พูดไปอย่างนั้นแหละเอาเด็กเออก็รีบไปกินขนมอะไร
มาวันอยู่มาวันอยู่
พ่อพี่ได้ตังค์แล้ว
ไปได้ตังค์ โอ้ย
ไปลูก
เล็ก นี่อะไรของแกเนี่ย
คือจริงๆแล้วเนี่ย ทับทิม ฉันรักเธอจ้ะ คือพี่น้องทุกคนครับฟังผมทางนี้นะครับผู้หญิงที่อยู่ทางนี้คือว่าที่เจ้าสาวของผม ผมจะขอเธอแต่งงานทุกคนปรบมือครับ
นี่เป็นแผนของแกงั้นเหรอ แกทำแบบนี้เพื่ออะไรเนี่ย
ทำถึงขนาดนี้ยังไม่รู้เลยจ้ะ พี่เล้งคนนี้ ก็จะขอแต่งงานกับทับทิมไงจ๊ะ
แกใช้ชีวิตคนมาล้อเล่นแบบนี้ได้ยังไงฮะไอ้เล้ง
โอ้ว้าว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 
นาจ๊ะนี่อย่าดมนะดมให้ชื่นใจก่อนจ้าไม่ต้องร้องไห้หรอก
แล้วลูกเธอเป็นโรคอะไรเลยลองเล่าให้ฟังสิล่ะ
เดี๋ยวแล้วถ้ายังไม่สบายใจไม่ต้องเล่าตอนนี้ก็ได้นะ
ลูกฉันน่ะ เป็นโรคลูคีเมียจ้ะ ฉันน่ะต้องพาลูกไปหาหมอ แต่หมอก็บอกว่าต้องใช้เงินตั้งหลายหมื่น ฉันน่ะคิดถึงลูกมากเลยแต่ฉันน่ะไม่กล้าไปหาลูกอะจ้ะ
อ้าวคิดถึงลูกทำไมไม่ไปหาลูกอะจ๊ะ
เพราะฉันไม่มีตังค์ ฉันกลัวหมอทวงค่ายา
กำนัน เอาตังของหลวงตาตังส่วนตัวนะที่ฝากกำนันไว้อะ ให้โยมแอลไปก่อน
หลวงตา ทำไมไว้ใจคนง่ายจังครับ
อืมถ้าโยมเขาไม่ทุกข์ใจจริงๆคงไม่คิดฆ่าตัวตายหรอกกำนัน
เออ ครับแล้วเงินหลวงตาเนี่ยมีอยู่ที่ผมเนี่ยแปดพันจะให้เขาเท่าไหร่ครับ
ก็ให้ไปหมดแปดพันนั่นแหละ
ถ้าให้เขาไปหมดแล้วจะเอาอะไรรักษาต้อที่ตาของหลวงตาแล้วครับหลวงตา
ไม่เป็นไรกำนันเพราะโยมแอลเขาเดือดร้อนให้เขาไปก่อนเรื่องตาของหลวงตาน่ะเอาไว้ทีหลัง
นี่จ้ะเงินของหลวงตา เอาไปเถอะ
ไปเอาไปเถอะโยมไป
นะ
รีบไป ตอนนี้ลูกคอยแล้ว
จะเงอแล้วมั้งป่านนี้
เออ เออเอาร่มที่หน้าศาลาไปนะ
ฝนตก
ฝนฟ้าตกไป
ลมหน้าศาลานะไป
นะระวังเนอะฝนมันตกระวังลื่น
ฮัลโหล เสียเหรอฉันแอวนะ ตอนนี้ฉันมาอยู่ในวัดแล้วล่ะ
ดีมากแผนขั้นที่หนึ่งของเราสำเร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เริ่มแผนขั้นที่สองได้
ไหนเสี่ยบอกว่าหลวงตาเป็นพระที่ไม่ดีไง ฉันไม่เห็นว่าจะเป็นอย่างที่เสี่ยพูดเลย
เอานะ ถ้าสั่งให้แกทำอะไรแกก็รีบทำไปเลยนะ
แล้วค่าจ้างฉันล่ะ
อะไร
อะไรวะ นี่งานยังไม่เสร็จเลยจะทวงค่าจ้างแล้วเหรอ เอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวคืนนี้นะรีบเอายานอนหลับให้หลวงตากินซะ พองานเสร็จเรียบร้อยแกรีบเอาตังค์จากฉันได้ไม่มีปัญหา โอเคป่ะ อ่ะ
หลวงตาเสร็จฉันแน่ หลวงตาเนี่ยแอบซ่อนสีกาไว้ในกุฏิ
หลวงตาก็จะยอมพิจารณาตัวเอง
อย่าบอกนะว่าหลวงตาจะสึกอะ
เย็นเย็นไว้นะโยมมันอยู่ที่ใจ ของโยม มหาชนหลวงตามหาชน
ทำอะไรอยู่เหรอยอด
อ๋อพอดีฉันจะเอาน้ำชาไปถวายหลวงตาจ้ะ
มาเดี๋ยวฉันช่วย
อุ้ยไม่ต้องหรอกนะเดี๋ยวฉันเอาไปถวายเองนะ
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะยอด หลวงตาดีกับฉันมีเมตตากับฉันมาก ขอให้ฉันได้ทำอะไรเพื่อหลวงตาสักครั้งเถอะ แม้จะเป็นแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆก็ยังดี
อ๋อได้จ้ะอ่ะงั้นเอาไปถวายหลวงตานะพอดีฝนจะตกอ่ะเดี๋ยวฉันไปปิดหน้าต่างกุฏิก่อนนะจ๊ะใช่จ้ะ
ขอโทษนะหลวงตา ฉันต้องทำเพื่อลูกฉันจริงๆ
บ้านเขา
ตาคะ ชาค่ะ
ประเคน แอล
คะ
มีอะไรจะพูดกับหลวงตาป่ะ
เปล่าค่ะ
ไม่ต้องห่วงนะโยมแอลนะ ยังไงยังไงลูกของโยมต้องได้รับการรักษา
ขอบคุณค่ะ
ถ้าไม่มีอะไรก็แยกย้ายกันไปนอนนะ เดี๋ยวเนน รอหลวงตาก่อนสิ ไป กำนันกลับบ้านหลวงตาก็จะขึ้นกุฏิเหมือนกันแหละโอ้ย
ขึ้นไม่ได้เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดเลยหยุดเลย เดี๋ยวนี่นายก นายกทำงี้ไม่ถูกจะบุกเข้าห้องหลวงตานี่ไม่ได้นะ
เมื่อคืนเนี่ยมีผู้หวังดีโทรศัพท์มาหาฉันบอกว่าหลวงตาเนี่ยแอบซ่อนสีกาไว้ในกุฏิ
ไม่จริง หลวงตาไม่มีวันทำเรื่องต่ำๆแบบนั้นได้หรอก
อ่ะถ้าพวกคุณบริสุทธิ์ใจจริง ก็ต้องให้ผมเข้าไปดูในกุฏิสิ
เออใช่ใช่ใช่แล้วดิฉันก็อยู่เนี่ย
อยู่ไหนอ่ะ
ได้แล้วกันอ่ะหลวงตา
อ้าว
นั่นนั่น
อ่ะ นี่มีเรื่องอะไรกันเนี่ยฮะ
มีคนมาบอกกับพวกเราชาวบ้านว่าหลวงตาแอบซ่อน สีกาไว้ในกุฏิครับ
สีกาอะไร
นั่นเลยครับ
เฮ้ย
นั่น
นั่นนั่นนั่นไง หลวงตาไม่ทำแบบนี้เลย เธอทำอย่างนี้กับหลวงตาได้ไงเนี่ยฮะหลวงตาอุตส่าห์ช่วยไม่ให้เธอฆ่าตัวตายให้ที่อยู่ให้ที่กินน่ะแล้วก็ให้เงินรักษาลูกเธอแล้วเมื่อคืนเนี่ยหลวงตายังกำชับฉันให้ไปไอ้จัดการเรื่องค่าใช้จ่ายลูกเธอทั้งหมดน่ะ
เนี่ย
แล้วเธอทำหลวงตาอย่างเงี้ย เป็นคนอยู่ป่ะเนี่ย
ในเมื่อมันเรื่องมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย เอาแบบที่ชาวบ้านเขาสบายใจดีกว่าครับหลวงตาครับผมว่าหลวงตา เชิญลาสิกขาครับ
เชิญครับ
ฉันไม่คิดเลยว่าน้าจะเป็นคนอกตัญญูแบบนี้
พอแล้วทุกคนหยุดได้แล้วหยุดคนหยุดได้แล้ว
อะไร
มันเป็นวิบากกรรมของหลวงตาเอง ที่ต้องมาผจญมารแบบนี้ ถึงแม้ว่าหลวงตาจะไม่มีเจตนา แต่ในเมื่อหลักฐานมันชัด หลวงตาก็จะยอมพิจารณาตัวเอง
หลวงตาหลวงตาอย่าบอกนะว่าหลวงตาจะสึกอ่ะ
ไม่จริง เนนเชื่อว่าหลวงตาเป็นคนดี
ฉันขอโทษ ฉันผิดไปแล้ว มีคนจ้างฉัน ให้มาทำลายหลวงตา ให้ฉันเอายานอนหลับให้หลวงตากิน แล้วก็ให้ฉันเข้าไปอยู่ในห้องกับหลวงตา
ว่ายังไงนะครับ ใครเป็นคนจ้างคุณ
เสียแหย่
ในหมู่บ้านนี้มีชื่อเสียแย่ด้วยเหรอ
ฉันไม่รู้ เนี่ยฉันยังถ่ายรูปเสียแหย่ไว้เลย
ไหนไหนไหน
น่าจะเป็นการปลอมตัวนะ รู้สึกว่าน่าจะคล้ายกับ นายกสมบัติ
ยังไง
อะไร
ยังไงเนี่ย
ไหนมันดู
ยังไง
ยังไง ใช่จริงๆด้วยเหมือนเลยใช่
เบลอเนี่ยรูปเบลอเนี่ย
ไม่เบลอนะชัดเลย
เออแต่ไอ้ไอ้แต่ดูข้างๆมันเหมือนเลย
ไม่ไหน
ดู หล่นมาดูแล้ว
วาย
วายตาย
แล้วครับหล่นน้ำ
โทรศัพท์หล่นน้ำไปแล้วต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวไปซื้อใช้ให้ใหม่
ไปดูก่อนสิ
เฮ้ยใจเย็นเนี่ย ในเมื่อในเมื่อมันมันทุกอย่างมันก็รู้สึกว่าทุกคนสบายใจกันเกิดขึ้นแล้วนะคือมันมันมันมีผู้จ้างมันมีนางนกต่ออะไรเงี้ยก็โอเค เราก็ไม่ได้ติดใจเลยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขอกราบลาหลวงตาเลยก็แล้วกัน
รู้สึกแล้วนี่นึกยังไงถึงได้รับสารภาพช่วยหลวงตา
ทีแรกอะ เสียแหย่ บอกว่าหลวงตา เป็นพระไม่ดี แต่พอฉันได้มารู้จัก ได้มาใกล้ชิดกับหลวงตา ฉันถึงได้รู้ว่า หลวงตาเป็นพระที่ดี มีเมตตา ถ้าฉันทำลายพระอย่างหลวงตาได้ ฉันคงรู้สึกบาปไปชั่วชีวิต
เจ็บใจจริงๆเลยแพ้แล้วเกิดจะสำเร็จอยู่แล้วเชียว
ใช่ครับ
แหมนางแอ๋วนะนางแอ๋วอย่าให้เจอตัวนะเจอตัวจะคุบให้เละเป็นโจ๊กเลยให้ด้วย ไอ้เล็ก
ครับอา
มานี่นะ
ครับมาแล้วครับ
เป็นไงบ้างแผนที่ให้จีบนางทับทิมเนี่ยเป็นไงผลเป็นไงบ้าง
ผลมันเป็นอย่างนี้ครับอาครับ
อย่างนี้ก็แสดงว่า จีบนางทับทิมไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จครับ
ตัวไอ้ทึ่ง มันต้องมีความมั่นใจในตัวเองหน่อย ถ้าแกเอานางทับทิมมาปลุกปั้มเอามันมาเป็นเมียได้แล้วก็ คราวนี้ล่ะเสี้ยนหนามของพวกเราก็จะหมดสิ้นเว้ย
นี่ขนาดจีบนะเนี่ย
ทำผิดแล้วรู้สึกผิดต่อไปจะเป็นคนดี ทำผิดแล้วรู้สึกว่าเป็นความดีกาลกินีจะเกิดขึ้นในไม่ช้า
ผู้ใหญ่ทับทิมน่าจะถูกลักพาตัว
ครับหลวงตา
เราช่วยแยกกันตามหาผู้ใหญ่ทับทิมถ้าได้เบาะแสอะไรก็โทรเข้ามือถือกัน
งั้นรีบจัดการให้เสร็จเรียบร้อยแล้วกัน
ครับอาครับ
แล้วคราวนี้มันตกเป็นเมียของแกแล้วมันจะได้มาเป็นพวกของเราโดยปริยาย
อ้าว
แกจะทำอะไรฉัน
ฉันก็จะปั้มเธอ